เฮ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การศึกษา
บ้าน
บ้านหม้อ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านหม้อนะคะ เราไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงไปเลย
ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยายนะคะ ที่คอยให้ความรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณยายแนะนำตัวก่อนนะคะ
ยายชื่อยายแต๋ว
ค่ะ
ชื่อเข้าไอโรงเรียนนั่นยายสมใจ
อายุกี่ปีแล้วคะ
อายุเจ็ดสิบสองปี
โหแข็งแรงจังเลยนะคะ
<laughs>
คุณยายปั้นปั้นมานานแล้วหรือยังคะ
ปั้นมาตั้งแต่จบนักเรียนป สี่ สมัยก่อน
ประมาณหกสิบกว่าปี
หกสิบหกปี
ค่ะพอจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ประวัติความเป็นมาของบ้านหม้อ
ประวัติเป็นมายายตอนมาก็มาจาก
การเป็นมา
ปู่ย่าตาทวดก็มาจากโคราช
ค่ะ
จ้าแห่งแกอยู่บ้านไอ้บ้านโนนสูงไง
สูง
นั่นแหละยายก็ไม่รู้คือกันเพราะว่ายายมาเกิดกันนี่
อืม
แต่ว่าปู่ย่าตาทวดของคนนี้มาจากโคราช
ค่ะแล้วที่ที่นี่ส่วนมากปั้นเป็นหม้ออะไรบ้างคะ
ที่มา แล้วจะออเดอร์เขาจะสั่งมีหม้อทุกอย่าง
หม้อหมูกระทะ
มีหม้อหมูกระทะหม้อแกงหม้อนึ่งหม้อโอ่งน้ำออเดอร์เขาสั่งมาแล้วก็ทำส่งเขาพอเขา เอาเบอร์โทรไว้แล้วแล้วก็ เผาเสร็จแล้วก็โทรให้เขามาเอาเขาก็ไปส่งอีกต่อนึง
ค่ะ แล้วการปั้นหม้อนี้ใช้เวลานานไหมคะ
มันก็นานอยู่ลูกถ้าฝนไม่ตกก็ไม่นาน ถ้าปั้นต่อวันวันต่อวันเถอะปะ ถ้า ฝนไม่ตกเนี่ยเนี่ยถ้าฝนตกมันก็ไม่ได้สะดวก
เผาที่นี่เลยไหมคะ
จ้าเขาตรงเดินนี้แหละ นอกข้างนอก
แล้วดินเราเอามาจากไหนคะ
ดินเอามาจาก แต่ก่อนมันก็เอาในหนองตรงนี้ทีนี้เขาลอกหนองเขาก็ขนมาแล้วดินมันปนทรายเลยเอาไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยกระเฉิบลงไปข้างคลองทางนู้นฝั่งคลองทาง
อ๋อ
พอไปเอาก็ เดี๋ยวนี้มันก็เอายากน้ำมันเยอะ
ต้องต้องให้คนที่ชำนาญใช่ไหมคะเอา
เออถ้าคนเขาชำนาญเขาไปเอาในน้ำดำน้ำเอาก็ได้ ยายก็ซื้อเขาคือมันเดิม
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณยายนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังทำอะไรคะ
จะทำปากหม้อให้มัน ขึ้นลูกปากมัน ลูกปากลูกตัวปากทำปากให้มันแข็งตัวนะ
ขอลองทำหน่อยได้ไหม
นี่เด้อจับตรงนี้เด้อ จับแล้วก็มาตรงอ่ะมาจับ
การปั้นหม้อนะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ จากการที่สัมภาษณ์นะคะ การปั้นหม้อถือว่าต้องมีความชำนาญนะคะ ถึงจะปั้นหม้อได้ออกมาได้สวยงามค่ะ
ขอบคุณคุณยายทั้งสองท่านนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้ที่ศูนย์พัฒนาการปั้นหม้อนะคะ สามารถเข้ามาได้ และสำหรับใครที่สนใจสินค้านะคะอ่า คุณยายคะ สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ดสี่สองหนึ่งหนึ่งห้าสี่สาม
ค่ะ
ติดต่อแม่ใจได้เลยจ้า
กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอบคุณคุณยายทั้งสองมากๆค่ะ ที่ให้ความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ